ฮือหยังบ่ฮือเด้พี่น้อง คนน้อยตด <laughs> อีหลาเฮ็ดอีหยังมาหั่นนี่ โอ้ยคำใหญ่แต่สาวเดือนอืมแล้วก็กินคำน้อยๆนี่แม่นหยังอืมเบิ่งบ่งาม <laughs> อืมอืมมันบ่แม่นแนวของฉันสาวเดือนสิพาไปเก็บเอ่อใบสะระแหน่ค่ะพี่น้องใบสะระแหน่อันนี้เป็นหน้าบ้านอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะทางถนนนะคะทางผลทางยางหน้าบ้านทางมาเบิ่งสะระแหน่สาวเดือนเหน็บข้าวเดียวเหน็บนิดเดียวค่ะลามไปเลยค่ะแล้วก็หิมะมานางก็สลบค่ะสลบปุ๊บก็หิมะไปขึ้นมาอีกค่ะพี่น้องค่ะจะเป็นเพิ่นงามค่ะปีนี้อิหยังก็งามค่ะฝนดีค่ะหอมเหมือนบ้านเราเลยสะระแหน่แบบนี้ค่ะกินกับข้าวปุ้นแซ่บนี่สาวเดือนปลูกผักผักกาดกระจ้อนกาดหินคะน้ารอดูเนาะค่ะเนาะตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่ลูกสาวสตรอเบอรี่ปลูกสตรอเบอรี่กำลังเป็นดอกเต็มเลยค่ะเป็นดอกเป็นหมากค่ะสวยมาค่ะเก็บผักต่อเฮาสวยแห้งเด็ดแห้งปรุงค่ะกินได้ตลอดเลยค่ะเนี่ยจนหนอดหน้าร้อนหมดแล้วค่ะหน้าหนาวมาก็สลบทดสลบแล้วก็ฟื้นมาอีกคือเก่านี่ค่ะหน้าบ้านอีกทางหนึ่งเนาะล่ะหวัดดีนะแม่ก็สวัสดีจ้าหันหน้ามาก็ได้หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้ามาพบมาพอ
คุณแซบมามองคุณแซบนะพี่เนี่ย
แซ่บมาหมงแซ่บลาวิเนีย <laughs> เมื่อนี้สาวเดือนพาทุกคนมากินกับคนน้อยกับฝรั่งน้อยกับบรรยากาศนอกบ้านค่ะเดี๋ยวจะถ่ายวิวหมองนางกินเป็นจังใดนะคะพี่น้องวันนี้สาวเดือนได้อันนี้เลยค่ะคือเก่าค่ะกับปุ่นเจ้าปลาร้าอากาศร้อนๆอยากอหย่างที่ว่าแซ่บไหมพี่น้องเนี่ยสาวเดือนก็หาดน้ำปลาร้าลงไปกับข้าวปุ้นเป็นเอ่อหมูยอเสร็จค่ะแซ่บเข้ากันค่ะหมูยอกับข้าวปุ้นเป็นซาวปลาร้าสิเห็นบ่ค่ะแซ่บเข้ากันอีหลีจ้ะง่ายๆแต่แซ่บเวอร์ค่ะอืมปลาร้าแซ่บอ่าบัดพี่น้องค่ะคือเก่าคือเดิมขาดไม่ได้หรอกค่ะ <laughs> บรรยากาศมันหายข่อยพี่น้องนิดๆหน่อยๆว่ากินข้าวแซ่บอืมอืม เงยหยังบ่เงยพี่น้อง คนน้อยตด <laughs> อีหลาเฮ็ดอีหยังมาหั่นนี่ เฮ็ดหยังเมื่อกี้เสียงอะไร <laughs> คนน้อยตดมาบัดพี่น้องเอ้ยแซ่บๆกับข่อยป๊าด ข้าวปุ้น ซาวน้ำปลาร้าอากาศแบบนี้ต้องอย่างนี้เลย ปุ้นซาวน้ำปลาแดกอืม ลุยคักลุยแน่ ผักสลัด แล้วก็ นี่ค่ะสะระแหน่มากับสวนผักชีหอมถั่ว มาพี่น้องนี่แหละเนี่ยมันเข้ากัน ลุยเลยค่ะ บรรยากาศแซ่บๆโดย บรรยากาศดีๆ กระปุ่นซาวแซ่บๆคนน้อยกินคือสาวเดือนเลยค่ะกระปุ่นหมูยอไส้กรอกแล้วก็มีผักเป็นแตงนางชอบกินแตง อืม อืม สุดยอด เมนูนี้อีจ้ะแซ่บ พันถั่ว อืม อืม ลองซื้อน้ำปลา นัว ขาดผักขา อืม แซ่บคือเก่า อืม เสียงนกไหม ข้าวเยอะลูก เรากินไอศครีมกันเนาะ ข้าวเสร็จ อากาศร้อนค่ะ ยี่สิบองศาแล้วน่าจะยี่สิบสองแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวดู
I'm gonna
ไม่เป็นไรค่ะ อืม ต้องเดินแม่เก็บ ปรับกล้องหรือเปล่าคะ สาวเดือนลืมปรับกล่องเลยจ้ะ ถ้าบ่ปรับกล่องมันจะเบลอค่ะกับข้าว แซ่บค่ะแซ่บ แล้วผักสะระแหน่สดๆมาจากสวน อืม งาม เข้ากันเลยจ้ะ อืมก็แซ่บ อืมอย่างมาด่าลูกหลานเต่าดัง <laughs> ระวัง อืมก็แซ่บ ข้าวแบบธรรมดาค่ะ โนน้ำตาล ข้าวปุ้นใส่น้ำตาลมันสิแซ่บไปน้องซาวข้าวปุ้น มันจะบ่ได้กินหวานเนาะ สาวเดือนบ่แม่นเด้อจ้ะ อืม แซ่บ แซ่บบ่ลูก มีคนน้อยก็สิกินเบิดล่ะ ผักบางลูกค่ะแบบนี้ ถั่วแล้ว อืม อากาศมันหายเนาะพี่น้องเนาะมันร้อนอืม กินหยังก็แซ่บค่ะ กินหยังก็แซ่บอร่อย คำใหญ่ อืม จบ หมูยอไหมกินนะลูกหนูชอบกินหมูยอไหมเหรอ อร่อยเดียว ข้าวปุ้นหมูยอไส้กรอก วันนี้วันเสาร์ เอาพริกมาอย่างดีบ่ได้ใส่เผ็ดแล้ว ก็แซ่บไปพี่น้องเอ้ย กินอย่างเดียว สมกับอยาก คิดอยาก หวานป้าพี่น้องก็ตัดหญ้า ก็ตัดหญ้าแล้ว ไปเก็บหญ้าซอยสามีคุณสามีข่อยเนาะ แล้วก็ตัดข่อยก็เป็นคนกวาด ป้าดเมื่อยค่ะเมื่อยเนี่ยแอแล้ว พอตัดแล้วก็เป็นตะเบิงค่ะ มีหม่องอยู่หม่องเซา <laughs> เมื่อยแอแล้วเมื่อวานพี่น้อง อืม อืมนกมา ห่างแข่งกัน อีหลากินข้าวน้ำแล้วลูก อืม กินแล้วบ่อืมกินเบิดแล้วค่ะ ไส้กรอกค่ะลูก ดูบักไงค่ะ <laughs> กินเบิดเลย เอาหมวกอะไรมัน เอาซ่อมตีมันสิลูก
มันมันมันไหน
หืม
มันไปแล้ว Il a compris qu'il y a un qui
อืม อืม เอาไปเปย์ จะเปย์ไล่มัน
Il a peur d'Annie.
อืม แม่งหลายขนาด
Il a peur qu'il soit mort.
ผึ้งเยอะ ทำ ผึ้งที่กินเนื้อไหมจ๊ะ เยอะ ชอบ ชอบอาหาร มากินน้ำข้น <laughs> เหมือนแมงวันเลยค่ะ ผึ้งที่มันชอบกินเนื้อ โอ้ยคำใหญ่แต่สาวเดือนอืมแล้วก็กินคำน้อยๆในแม่หยังอืม เบิ่งบ่งาม <laughs> อืม อืม มันบ่แม่นแนวของฉัน อืม แนวคำข่อยต้องคำยังไงกับพี่น้อง ขออภัยถ้าบ่เป็นตาเบิ่ง คำยังไงมันแซ่บ คำน้อยๆก็นั่งพับเพียบกินอยู่บ้านซั่นตัวจ้า ไปกินโซ่เห็นหยัง อืม เอาแล้วก็เมียนรถพี่น้อง อืม แบบ หลายเติบเลยค่ะ อืม แล้วอันนี้ใส่กรอกอันนึง อืม อืม ขออนุญาตเล็มให้หมดอืมเอาล่ะพี่น้องจ๋าแซ่บเกี่ยงถาดมอยลอยอืมกระเด็นใส่หอนหนากล้องข่อย ทำความสะอาดแล้วข่อย ไล่ทำทายหน้ากล้อง <laughs> แล้วพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนเนาะค่ะเนาะสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะ สาวเดือนก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วจ้ะเด้อ ที่มาสนับสนุนมาติดตามรับชมนะคะเนาะ พบกันคลิปหน้าค่ะดีมีแห้งกันสุผู้สุคนค่ะสวัสดีจ้ากันลูก สวัสดีจ้ากันลูก สวัสดีจ้ากันไหมล่ะสวัสดี
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
<laughs> ไปแล้ว